เป็นการมาลอนดอนครั้งแรกที่จะไม่มีวันลืมในชีวิตเลยค่ะ มาถึงช่วงค่ำค่ะ รอตอมอไปสามชั่วโมง จนตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้ว รถไฟก็ใกล้จะปิด ตั้งใจ
แบมบี้เดอะสตาร์ค่ะหลั่งน้ำตาแบบสุดจะกลั้นจริงๆคุณผู้ชมค่ะเธอเนี่ยร้องไห้บนรถไฟเลยรีวิวการไปลอนดอนครั้งแรกค่ะแต่ว่าแฟนเนี่ยส่ง location มาให้บอกเนี่ยตาม Google Map ไปเลยไปหาเองโซเชียลถล่มยับเลยคุณผู้ชมค่ะบอกว่าแฟนที่ดีค่ะก็คือแฟนใหม่นั่นเองค่ะเรื่องราวนี้นะคะทำเอาหลายคนเนี่ยเห็นแล้วก็ส่งกำลังใจให้เธอรัวๆเลยค่ะเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแบมบี้เดอะสตาร์เนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์คลิปลงใน TikTok ก็คือแบมบินี่รีวิวการไปลอนดอนครั้งแรกค่ะบอกว่าเนี่ยเป็นคืนที่ จำไม่ลืมเลยจริงๆ โดยมีการระบุว่าวันแรกก็แจ็คพอตแล้ว ซึ่งในคลิปดังกล่าวค่ะนักร้องสาวถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาอย่างกลั้นไม่ไหวเลยคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าไปชมคลิปนี้กันก่อนค่ะ
เป็นการมาลอนดอนครั้งแรกที่จะไม่มีวันลืมในชีวิตเลยค่ะ มาถึงช่วงค่ำค่ะ รอตอมอไปสามชั่วโมง จนตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้ว รถไฟก็ใกล้จะปิด ตั้งใจมาหาแฟนค่ะ แต่พอมาถึงเขากลับส่ง Google Map มาให้ แล้วก็บอกให้เราไปตามนี้นะ เขาง่วงเขาจะไปนอน ดึกก็ดึก มืดก็มืด เปลี่ยวก็เปลี่ยว เดินวนหาที่พักพร้อมกระเป๋าอีกสามสิบสองกิโลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ หาที่พักไม่เจอ ไปเคาะผิดบ้านเขาก็ไล่ เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นขโมย จนในที่สุดก็มีพลเมืองดีมาช่วยค่ะ ด้วยความที่เขาเห็นเราเป็นผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่คนเดียวตอนกลางคืน โชคดีมากค่ะ ที่ติดต่อเพื่อนของเพื่อนในอังกฤษได้ เลยมีที่นอนอย่างปลอดภัย
เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยนะคะก็มีการร้องไห้ไปด้วยแล้วก็บรรยายไปด้วยนะคะในคลิปนี้เนี่ยแบมบี้เดอะสตาร์ค่ะเขาเล่าว่าเป็นการมาลอนดอนครั้งแรกที่จะไม่มีวันลืมในชีวิตเลยมาถึงช่วงค่ำค่ะก็รอตอมอไปสามชั่วโมงละจนจะเที่ยงคืนแล้วค่ะรถไฟเนี่ยก็ใกล้จะปิดแล้วตั้งใจมากเลยตั้งใจที่จะมาหาแฟนแต่พอมาถึงปุ๊บเขาบอกว่าเอ่อส่ง Google Map เนี่ยแล้วมาตามนี้นะเขาบอกว่าเนี่ยให้ไปตามนี้เลยเขาง่วงเขาจะไปนอนดึกก็ดึกคุณผู้ชมขามืดก็มืดเปลี่ยวก็เปลี่ยววนหาที่พักอยู่แบบนั้นพร้อมกับกระเป๋าอีกสามสิบสองกิโลคุณผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเขาบอกแบบนี้นะคะแล้วก็หาที่พักไม่เจอด้วยไปเคาะผิดบ้านเขาก็ไล่เพราะคิดว่าเราเป็นขโมยจนในที่สุดก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยค่ะด้วยความที่เขาเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงก็ยืนร้องไห้อยู่คนเดียวตอนกลางคืนด้วยนะคะโชคดีมากที่สามารถติดต่อเพื่อนของเพื่อนในอังกฤษได้ก็เลยมีที่นอนอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะงานนี้ต้องบอกเลยว่า ชาวโซเชียลที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวหรือว่าเรื่องราวดังกล่าวใช่ไหมคะต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าแฟนที่ดีนะคือแฟนใหม่จ้ะแนะนำให้แบมบี้เนี่ยเลิกคบไปเลยอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาตั้งกี่ชั่วโมงอะกระเป๋าก็แบกอีแอแอนคนเดียวด้วยผู้หญิงตัวคนเดียวแต่เขากลับทำแบบนี้ขอให้จำความรู้สึกนี้ไว้ แล้วได้เจอคนใหม่ที่ดีหลังจากนี้ ทริปนี้ขอให้เปลี่ยนเป็นทริปเที่ยวให้สบายใจ แล้วก็กลับบ้านมาดีกว่า เจอเหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะได้คำตอบแล้วนะว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาส่งกำลังใจให้กับเธอล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม